โอ้ยเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้กดอัดตลกมากเลย
เอา ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง เตรียมน้ำไว้เลย ดึงดึงดึง เฮ้ยไหนไหน ดึงดึงดึง ดึงดึง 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 ดึงดึง
ตายแล้วหัวเราะ
เฮ้ย
จะเป็นขาแค่
มา ดึง
ดึง
ดึงดึง
หัวใหญ่
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง
ที่มันพอใจมาก
ดึงดึง
โอ้
โอ้ตายแล้ว
ดึงดึง
มันเป็นอะไร
ดึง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  ดึงดึงเอามันมันจังเลย พักเหนื่อยหน่อยเฮ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เฮ้ย เอาน้ำมาหน่อย
มองโลมองสิ
กินไหม
ร้อนอยู่
เอาไหมเอาไหมนะ
ให้หายเหนื่อยก่อน
ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม ดึงดึงดึง
โอ้ตายตายตาย
ดึงดึงดึง ดึงดึง
ตายแล้ว อะไรวันนี้
ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 
อะไร อุ้ยอยากเล่น
มันยาวไปไหม
2 นาทีเองก็เพิ่งกดอัด
ดึง ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม
เหนื่อยแล้ว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเลย ลมเข้าปาก
เหนื่อยแล้วเหรอ
ลมเข้าท้องเต็มแล้วนี่
มีพักเหนื่อยแล้วเมื่อกี้
ชวนเล่นชวนเล่น
อยากเล่นอยากเล่น
มาลุก ลุก
พอละพอละ
พอละ